โอเคถ้าบล็อกพระแท้มันจะเป็นเหล็กก้อนเดียวแล้วก็แกะ เป็นงานแกะสลัก ฉะนั้นงานแกะสลักเนี่ยเวลาคุณปั๊มเหรียญออกมาเนี่ยโอ้โหมันจะมีมันจะมีร่องรอยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เนี่ย พอเวลาเป็นบล็อกเหรียญแท้เนี่ยคุณดูตาม พื้นเหรียญเนี่ยเขาจะมีร่องรอยการขูดการแกะสลักเห็นไหมเพราะอะไรเพราะบล็อกเนี่ยเป็นบล็อกแกะสลักแกะสด อ่ะ นะครับ คราวนี้เหรียญเก๊อะ มันแกะใหม่ไม่ได้เหรอ คุณฟังผมนะเหรียญเก๊แกะบล็อกใหม่ให้ตายเถอะโรบินนี่พูดแบบภาษาวัยรุ่นเลยมันไม่มีในโลก เหรียญเก๊แกะบล็อกใหม่นะมันไม่มีในโลกครับ ไอเหรียญที่หน้าไม่เหมือนอ่ะ มันเป็นเหรียญคนละวาระหรือคนละบล็อกใครที่ยังเชื่อว่าเหรียญเก๊แกะบล็อกใหม่มีนะพอเวลา เราให้ดูเรื่อง ลมปีนี้ตัวตัดปีนี้โลหะปีเนี้ยอ่าแล้วถ้าคุณเข้าใจว่าเหรียญแท้เหรียญนั้นมันเป็นเหรียญเก๊นะ ทฤษฎีการดูลมทฤษฎีการดูตัวตัดดูโลหะยุคนั้นใช้ไม่ได้เลย ผมถามจริงๆอ่ะไอ้คนทำพระเก๊อ่ะมันแกะบล็อกเป็นเหรอ ไปจ้างเขาแกะได้ไหมโทษนะครับมึงจะจ้างใคร เพราะช่างเฉพาะทางแบบนี้ในโรงงานเขายังตามหาตัวกันให้ควักคุณคิดว่าช่างแกะบล็อกเนี่ยมันมีอยู่นะอยากจะหาได้ก็หาได้ง่ายๆแหละครับ เอาว่าทุกวันนี้จะหาช่างแกะบล็อกพระเนี่ยยังหายากเลย เขาเป็นช่างเฉพาะทาง บางคนคิดว่าคนทำเก๊มันเป็นเทวดามันจะเสกอะไรก็ได้ ผมถามจริงไอ้บล็อกเก๊เนี่ย คนทำเนี่ย ใครทำพระเก๊แล้วแกะบล็อกเหล็กได้มั่งเรียกมาแกะให้ดูหน่อย ไอ้ที่บอกพระหน้าไม่เหมือนเก๊อะ หมายความว่าไอ้คนพูดคนแรกอะมันไม่รู้ แล้วเขาก็ไม่อยากลงทุนซื้อไอ้บล็อกที่ไม่เหมือนที่เคยขาย ก็บอกว่าเก๊พอเขาถามว่าเก๊ยังไงหน้าไม่เหมือนมันก็บอกเก๊แกะบล็อกใหม่มันก็ตอบกำปั้นทุบดินแบบง่ายๆอะ แต่เอาในความเป็นจริงผมถามจริงคนทำพระเก๊ที่ไหนแกะบล็อกได้ มันแกะไม่ได้
แกะทำไม
มันจะไปหาช่างแกะบล็อกที่ไหนล่ะครับ ไปจ้างเขาไงโธ่ถ้ารู้นะว่าว่าช่างแกะบล็อกเนี่ยรู้ถึงขนาดชื่อคนที่จะแกะบล็อกพระเก๊แล้วไปจ้างได้นะก็ต้องเป็นช่างคนเดียวกับแกะเหรียญแท้ถูกป่ะ ทุกวันเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเหรียญแต่ละเหรียญนะทำโรงงานอะไรช่างแกะบล็อกชื่ออะไร
ช่างคนเดียวกันตั้งคุยกันยังแกะไม่เหมือนไม่เหมือนกันเลยคล้ายๆ
เอาว่ามันไม่มีไอเหรียญเก๊แกะบล็อกใหม่อ่ะ ไอเหรียญคนละหน้าแท้หมดแหละทุกวันนี้พ่อผางก็เล่นได้พอแดงแจกแม่ครัวก็เล่นได้เห็นป่ะ ปู่ทวดเนี่ยกี่บล็อกก็แท้หมดปัจจุบันเนี่ยไอหน้าแปลกๆอ่ะออกวัดเอี่ยมมั่งออกวัดบางนอนมั่ง ไม่มีเก๊แกะบล็อกใหม่อ่ะนะฮะใครที่เขาจะเชื่อแบบนั้นช่างเขา คือถ้าบล็อกพระแท้จะเป็นเหล็กก้อนเดียวแล้วแกะ จะแกะสดหรือใช้ ซี เอ็น ซี หรือปั้นย่อแล้วแต่แต่เหรียญสมัยโบราณเนี่ยแกะสด แล้วเหรียญสมัยโบราณทำไมแกะสดพี่โอ๊ตและสมัยก่อนทำไมหุงข้าวเตาถ่านนะ คำตอบคือมันยังไม่มีหม้อไฟฟ้าไง แต่คำตอบคือสมัยก่อนมันยังไม่มีเครื่อง ซี เอ็น ซี อ่ะมันก็ต้องแกะสดง่ายๆแค่นั้นอ่ะ ก็เหมือนสมัยก่อนทำไมใช้โทรเลขก็มันยังไม่มีโทรศัพท์อะ บล็อกพระแท้เป็นเหล็กก้อนเดียวแกะสลัก ฉะนั้นเหรียญบล็อกจริงคุณส่องกี่เหรียญก็แล้วแต่ เนี่ย
พี่ถามว่าจากซิลิโคนไปเป็นบล็อกเหล็กทำยังไง
เดี๋ยวทำให้ดูใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบ ถ้าผมไม่ปูพื้นน่ะคุณจะไม่เข้าใจ เห็นไหมพระบล็อกจริงโอ้โหคม เนี่ยแต่พอเป็นพระบล็อกถอดไปไงคุณดูดิ แขนหน้าตื้นเบลอเห็นไหม นะฮะรวงข้าวนี่ตื้นเบลอหมด อ่ะคราวนี้ไอในการแกะสดนี่แหละครับ มันจึงมีเรื่องราวขององศายัน องศายันคืออะไรอ่ะมาองศายันสัญญา นะครับคือเวลาคุณแกะเหล็กอ่ะคุณดูนะเหรียญตัวจริงกับบล็อกเนี่ย นี่ เข นี่เขอยู่ฝั่งนี้เขาเวลาแกะเนี่ยเหรียญเนี่ยมันต้องกลับจากหลังไปหน้านะ
แกะกับทางอ่ะ
เห็นป่ะบล็อกเนี่ยกลับทางอันนี้สังกติอยู่ฝั่งนี้
โหก็ยากเลย
คุณดูดิ เห็นป่ะแต่เหรียญออกมาสังกติอยู่ฝั่งนี้
อืม
คือเวลาแกะเนี่ยเขาต้องแกะกลับจากหลังไปหน้า ซึ่งการแกะกลับจากหลังไปหน้าเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีคือการถ่ายฟิล์ม คือเอารูปหลวงพ่อมาตั้งเอากล้องถ่ายรูปตั้ง ได้ฟิล์มมาโอเอาฟิล์มในห้องมาตัวดิ อ่าเดี๋ยวทำให้คุณดูหมดเลย คุณไม่ต้องแปลกใจครับ นะ ว่าทำไมผมดูพระได้เร็ว นะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนที่รู้วิธีการสร้างเนี่ย เขาจึงมักไม่เชื่อเซียนพระ ครับผมเมื่อกี้คุณผมจะผมจะถามอะไรคุณอรรถพล
ถามอะไรเอ่ย
ผมผมถามอะไรคุณอย่างหนึ่งไม่เป็นไรผมลืมไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย คือเวลาคุณถ่ายผู้ใช้ฟิล์มแบบนี้มา ถ้าเวลาคุณจะสร้างเป็นบล็อกนะครับ คุณจะต้องถ่ายลายเส้นโดยการกลับแบบนี้
ใช่
แล้วทาบลงไป แล้วถ่ายลายเส้นลงไป เห็นไหมคุณกลับถ้าคุณวางอย่างเงี้ยแกะมาเนี่ย นะมันจะปั๊มเหรียญกลับด้าน
ใช่
คุณต้องกลับใช้ฟิล์มนั่นเนี่ยแล้วถ่ายลงไป พอคุณได้ลายเส้นมาเสร็จคุณก็เดินลายเส้นไปตามนั้น ลายเส้นถ่ายได้จากฟิล์ม แต่ตัวหนังสือเนี่ย มันไม่มีในฟิล์ม ฉะนั้นการล่างเส้นตัวหนังสือมันต้องล่างกลับจาก หลังไปหน้า
อืม เพราะถ้าไม่งั้น
มันจึงมีเหรียญโบราณหลายเหรียญที่แกะยันกลับไง
อ่าใช่
คือช่างแกะพอเวลาคุณลงเหล็กไปปั๊บอ่ะคุณคุณแก้ไขไม่ได้แล้ว
ใช่
งั้นก็ต้องเลยตามเลยจึงมีเหรียญแกะพลาดบ่อย อย่าปูดีสองสี่หกหกอ่ะมันจะมีหกกลับทางจากหก
เป็นเป็นชินราชแล้วนะ
อ่าใช่ นะครับ เนี่ยโอเคอันนี้ก็คือเรื่องราวของการสร้างบล็อก ซึ่งไอเหรียญเก๊แกะบล็อกใหม่มันไม่มี และไอการแกะสลักเนี่ยคุณเห็นไหม ตัวยันเนี่ยโทษนะครับ
เลย
อ่ะตัวหนังสือเนี่ยผมจะให้คุณดู เห็นไหม มันจะลึก
ใช่
ให้ให้ให้สึกยังไงอ่ะให้คุณใช้สึกยังไงอ่ะข้างบนสึกนะ ข้างล่างมันก็ยังจะลึก
อืม
คือในซอกเนี่ยมันจะลึกตลอดเวลา
ใช่
อย่างเงี้ย
เพราะว่ามันเป็นมิติของการ
มันเป็นมิติ มันเหมือนคุณใช้ดินสออ่ะ
อืม
คุณเขียนลงไปอ่ะถูกป่ะให้ข้างบนมันทื่อข้างล่างก็ยังลึกอยู่
ใช่
เดี๋ยวคุณดูเหรียญแท้ดิเห็นไหม ใต้ตัวหนังสือก็จะยังลึก
ใช่มันจะเป็นแท่งเลย
แต่ลองเป็นเหรียญเก๊ดิ ไม่ได้ใช้ยังตื้นเลย
มันจะเบลอร์